แม่บ้านในคอนโดหายไปเมื่อเช้าวันจันทร์ ไม่มีเสียงไม้ถูพื้นลากผ่านระเบียง ไม่มีเสียงเปิดประตูห้องเก็บของ ไม่มีถังขยะที่ถูกดึงออกมาตั้งหน้าห้องเหมือนทุกเช้า และไม่มีใครถามถึง คอนโดสูง 10 ชั้น แต่เต็มไปด้วยความห่างไกล ห้องละชีวิต ประตูละโลก คนชั้น 5 ไม่รู้จักคนชั้น 6 คนชั้น 1 ไม่เคยคุยกับคนชั้น 10 ความเงียบกลายเป็นธรรมชาติ การไม่รู้จักกันกลายเป็นมารยาท แม่บ้านคือคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง มีอยู่ กับ ไม่มีใครมองเห็น เธอไม่ได้มีชื่อสำหรับผู้อยู่อาศัย ส่วนใหญ่เรียกเธอว่าป้า หรือแม่บ้าน เธอไม่เคยอยู่ในกลุ่มไลน์คอนโด ไม่เคยมีชื่อในป้ายประชาสัมพันธ์ มีแค่ชุดฟ้าที่ซีดลงทุกเดือน กับไม้กวาดที่ด้ามเริ่มหัก มีเพียงเด็กชายวัย 10 ขวบคนหนึ่งที่สังเกตว่าเธอหายไป เขาไม่รู้จักชื่อเธอ แต่จำได้ว่าเธอเคยแบ่งขนมให้ เคยช่วยผูกเชือกรองเท้าให้ตอนเช้า เคยยิ้มให้โดยไม่พูดอะไร ในสายตาของเด็กชาย เธอเป็นคนเดียวในตึกนี้ที่ไม่รีบ คนอื่นต่างรีบไปเรียน รีบทำงาน รีบขึ้นลิฟต์ แต่แม่บ้านยืนเงียบๆ อยู่ริมผนัง ถือไม้ถูพื้น และเฝ้ามองทุกคนเดินผ่าน เมื่อเขาถามพ่อแม่ว่าแม่บ้านหายไปไหน คำตอบคือ ไม่รู้สิลูก คงลาออกไปแล้วมั้ง และคำต่อท้ายคือ เรื่องของคนอื่น อย่าไปยุ่งเลย แต่เด็ก 10 ขวบไม่เข้าใจคำว่าเรื่องของคนอื่น เขาเพียงรู้สึกว่าอะไรบางอย่างขาดหาย เหมือนเพลงที่คุ้นเคยถูกตัดไปกลางท่อน เหมือนภาพวาดที่ขาดเส้นขอบ เขาจึงเริ่มเดินตามหาทีละชั้น ทีละทางเดิน ถาม รปภ. ที่เพียงยิ้มและบอกว่า ไม่ได้เห็นเลยครับน้อง เปิดประตูห้องเก็บของที่มักล็อกไว้ แต่วันนี้เปิดได้ ภายในห้องไม่มีใคร มีเพียงกระเป๋าผ้าเก่าๆ วางอยู่ตรงมุมหนึ่ง ในนั้นไม่มีเงิน ไม่มีเอกสาร มีแค่สมุดจดเล่มเล็ก และกระดาษแผ่นหนึ่ง ลายมือบนกระดาษนั้นเบี้ยวและไม่เรียบร้อย หมึกบางตัวจาง บางตัวเปื้อน ข้อความมีเพียงบรรทัดเดียว มีใครเคยเห็นฉันบ้างไหม เด็กชายถือกระดาษแผ่นนั้นกลับบ้าน แต่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครถาม ไม่มีใครเห็นความสำคัญ มันจึงกลายเป็นเพียงกระดาษอีกแผ่นในโลกที่มีแต่เสียงประกาศโปรโมชั่น กลายเป็นบันทึกที่ไม่มีคนอ่าน เพราะไม่มีชื่อผู้เขียน แม่บ้านในคอนโดหายไป ไม่มีข่าว ไม่มีแจ้งเตือน ไม่มีประกาศหา เธอจากไปเหมือนฝุ่นที่ถูกกวาดออกไปหน้าประตู ไม่มีใครจำสีของมันได้ แต่เด็กชายยังเก็บกระดาษแผ่นนั้นไว้ในลิ้นชัก ระหว่างสติกเกอร์ลายการ์ตูนกับตั๋วรถไฟขาเดียวที่ใช้ไม่ทัน เขาไม่รู้จะทำยังไงกับมัน แค่รู้ว่ามันคือเสียงของใครบางคนที่เคยอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง เขาอาจลืมชื่อโรงเรียนที่เคยเรียน ลืมชื่อเพื่อนบางคน ลืมเลขห้องของตัวเอง แต่เขาไม่คิดว่าจะลืมประโยคสั้นๆ นั้นได้เลย มีใครเคยเห็นฉันบ้างไหม ในโลกที่คนเราถูกมองเห็นเพียงเมื่อประสบความสำเร็จ หรือเมื่อทำผิดพลาด การดำรงอยู่อย่างเงียบๆ ดูจะไม่มีที่ทาง และในบางที่อย่างคอนโดสูง 10 ชั้น การหายไปของคนหนึ่งคนอาจไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยอยู่
ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบเรื่องเล่านี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสั้นๆ เรื่องถัดไปนะคะ